เต็มเลยอ่ะ ปลาว่ายตามเต็มเลยคุณพ่อดู
คำเตือนคืออยู่ให้ห่างจากม่านน้ำตรงนี้ไม่งั้นเสื้อของคุณจะเขียวปี้หลี่เลยกำลังสวมชูชีพค่ะ เพื่อจะลงเรือถีบหรือว่าเรือหงส์นั่นเองทุกคนค่ะน้องอยากนั่งมาก แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่คือไม่มีใครยอมพานั่ง แต่พี่ชายคือใจดีค่ะ ในเมื่อน้องอยากนั่งอ่ะยอมสละเวลานะคะ ไปนั่งกับน้องทุกคนดู
พ่อคะดูปลาปลาวิ่งตาม
วันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มแกะทหารช่างนะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์เรามาถึงในตอนเย็นๆเกือบๆจะค่ำแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศดีเลยทีเดียว
พี่แตง บอกมือหน่อย
ไม่ต้องเสียค่าเรือทุกคน แต่ว่าถ้าเราซื้ออาหารปลานะคะ ก็จะเสียเฉพาะแค่อาหารปลาเลย
สองคน
แล้วใดๆคือไม่ซื้อไม่ได้ทุกคนดูน้องนะคะว่ายตามเป็นพวนเลยค่ะ คือเขารู้ว่าเขาจะต้องได้กินจากเรือถีบทุกคน มีความแอบห่วงลูกๆนิดนึงทุกคนค่ะ เพราะว่าบึงเนี้ยเป็นบึงน้ำใหญ่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าด้วยความที่สวมชูชีพไปค่ะ ก็โอเค รู้สึกเบาใจระดับหนึ่ง ลงเรือมาก็เหนื่อยพอดีค่ะ จากนั้นเราก็ไปเดินถนนคนเดินแล้วก็หาของกินกันเลย สนุกมากทริปนี้